สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเล่น ไคโอก้านะครับ จะมาแปลงร่างสิ ร่าง Mega นะครับผมก็ แลกมาพร้อมๆกับกราดอนนั่นแหละฮะ สีฟ้าสวยงามนะครับผม โอเคของครบแล้วก็มาแปลงร่างกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง มา ปึ๊บ อืม มา เปลี่ยนสีนิดหน่อยจากสีขาวเป็นสีเหลืองนะ ตัวนี้สีขาวแดงนะ ฟ้าขาวแดงนะ ปึ๊บ มาเป็น ฟ้าเหลืองขาว โอเค ก็ skill ก็เปลี่ยนไปอยู่แล้วนะ มาดูกันเลย ก็ ulti ยังพลังโจมตีหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะ ulti โจมตีแบบเดี่ยว ด้วยปืนแรงดันน้ำสูงนะครับ สร้างความเสียหาย Special Attack หนึ่งร้อย ไม่เปลี่ยนนะ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนนะ โอเคมา skill แบบ กลุ่ม ปล่อยคลื่นยักษ์จากด้านหลัง โจมตีบนหัวของศัตรูทั้งหมด สร้างความเสียหาย ธาตุน้ำ Special Attack ยี่สิบห้า เหมือนเดิมนะ น่าจะเป็นเพราะ skill เปิด buff นี่แหละที่เปลี่ยนนะครับผม ฝนตกมีผลสาม turn นะครับ สามรอบนั่นเอง เมื่อไฟเมื่อฝ่ายเดียวกัน ถูก skill ธาตุไฟ โจมตีลดความเสียหาย ลงไปจำนวนมาก พลังโจมตี skill โปเกมอนธาตุน้ำ และธาตุน้ำแข็งของฝ่ายตน ทั้งหมดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Def และ Spec Def เพิ่มขึ้น ห้าสิบ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคก็ เพิ่มขึ้นคือ พลังโจมตีธาตุไฟนะ โจมตีไม่เข้านะ เข้าแหละ แต่เข้าน้อยนะ โอเค มาธาตุน้ำแข็งนะ ธาตุน้ำแข็งมันจะ เพิ่มขึ้นนะ พลังโจมตี เอ้ย โจมตีศัตรูแบบเดี่ยว ด้วยแสงที่เยือกเย็นสร้างความ เสียหายธาตุน้ำแข็ง Special Attack นะ มีโอกาสแช่แข็งศัตรู หกสิบห้า นะ ตอนแรก หกสิบ นะ พลังโจมตี สี่สิบ นะ ตอนแรกเหมือนจะ มันจะไม่ถึง สี่สิบ นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอ่อ ภาษีติดตัวเหมือนเดิมนะ ก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้น ดีขึ้น ก็ มาลองกันสักหน่อยนะทีมน้ำของเรานะครับ เราก็ต้องไปลุยกับทีมไฟสิ ทีมน้ำอยู่ตรงนี้นะ โอเคก็ พลังอยู่ที่ หกล้าน ใช่ไหม หกล้านใช่ไหมเมื่อกี้ เราก็จะไปลองกันมีทีม มีทีมไฟให้ลองไม่เอ่ย อยากลองทีมไฟมา เอ้ยทำไมมีแต่ทีมน้ำจังเลย อุ้ยทีมบิน อยากลองทีมไฟที่ทีมไฟมีทีมไฟให้ลองไหมเนี่ย อยากดูว่ามันลดน้อยที่บอกว่าลดน้อยอ่ะนี่แหละ ที่บอกว่ามันลดน้อยนี่มันจะลดยังไงลดน้อย อุ้ยลืมดูพลัง อ้าวไม่ใช่คนละทีมนะไม่ใช่แล้ว ปึ้ง ปึ้ง นี่มันทีมสายฟ้านี่ ปึ้มหายไป หกล้านสี่ เรามีพลังอยู่ที่หกล้านนะ ใส่โฮโอไปก่อนเลย ธาตุน้ำไปทีหนึ่ง ธาตุน้ำไปอีกทีหนึ่ง เรายังไม่เปิดบัฟนะ เออลืมเปิดบัฟ อ้าวปึ๊บ ออโต้ไปเลยดีกว่า ปึ้ง เปิดบัฟไปหนึ่งที แช่แข็ง เหมือนจะไม่ตีตัวเดียวนะ ธาตุน้ำไปหนึ่งทีเป็นไง น้ำไปอีกหนึ่งที เอาทีละตัวดีกว่า ตัวนี้มา เป็นไง ปึ๊บ อืม พ่นไฟเผาไปเปิดบัฟไปอีกหนึ่งที ลองท่าต่อสู้ที่เอา ต่อสู้ก็เข้าเว้ย โอ้โห เราโดนแช่แข็ง เอาธาตุหินไปกิน สะท้อนกลับ ผมบอกว่าของเราหนามาก ไปอีกทีนึงเป็นไง damage น้อยนะ เอาจริงๆนะ damage น้อยจริง เปิด buff ไปหนึ่งที พ่นไฟไปหนึ่งที ต่อสู้ พ่นไฟ ไม่ใช่พ่นไฟ พ่นน้ำ น้ำความร้อนสูง ตืบไม่เข้า น้ำแข็งแช่แข็งไม่ได้ พ่น พ่นน้ำความดันสูง ถ้าต่อสู้ตุ่ม น้ำความร้อน โจมตีอีกทีหนึ่ง หาย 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 เหลืออะไร เหลืออะไร เอ่อ เหลือลูกเกียร์ ลูกเกียร์ เปิดบัฟไปหนึ่งที อือหือ ดำน้ำลงไปก่อน แช่แข็ง แช่แข็งไปอีกทีหนึ่ง ธาตุหินเข้าไป แช่แข็ง แช่แข็งไปอีกทีหนึ่ง ทีมน้ำแข็งมันก็ดีอย่างนี้แหละ ดีอย่างนี้แหละทีมน้ำแข็ง แช่แข็ง วูบ วูย อันติ อันติ แช่แข็งไปอีก ไม่ต้องขยับ หาย สวยงาม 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 โอเคครับผม สำหรับทีมน้ำก็แปลงร่างมาแล้วนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่แรงอะไรมากมายนะ คือตัวนี้แช่แข็ง คิดอยู่ว่าตัวทำ damage มันไม่พอ พลังไม่พอ พลังโจมตีไม่พอจริงๆนะ ร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ เราไม่ได้ใส่อะไรมากมายด้วยนะ พลังโจมตีไม่พอ เพราะว่าไม่ได้อัพ เดี๋ยวค่อยไปอัพกันทีหลังนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม โอกาสหน้าพบกันใหม่อีกนะครับ หลับฝันดีครับผม